อะค่ะเขาคงอยากเห็นเราในบ้านใน AF แล้วก็ผ่านไปหลายปีคงติดตามอยู่ใน IG อะไรเงี้ยแล้วเขาแท็กรูปที่รับสมัครเขาบอกว่าเหลือที่กรุงเทพยังทันอยู่นะอะไรเงี้ยเขาบอกอยากเห็นพี่เมย์จัง
อ่า ค่ะ อืม อืม อ่าฮะ
แล้วเราเห็นแล้วตอนนั้นมันเหมือนมันก็มีแรงผลักดันขึ้นมาค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนเราก็
อืม
ว่างอยู่ด้วยเราก็เลยอ่ะลองอีกสักครั้งแล้วกัน
อืม อ่ะ
ลองทำตามความฝันอีกสักครั้งแล้วก็เลยเข้ามาปีนี้ค่ะ
คือแต่ละคนต้องรอคือพอลองในไอซีซั่น12นี่คือ ถ้าไม่ลองนี่คือไม่เข้ามานะ
ใช่
ใช่
ถูกไหมเออหรือไม่อาจจะไปอยู่ในซีซั่นหน้า
ใช่ครับ
อืม
นะคะอ่ะถามสองคนด้านหลังก่อนน้องเบนสาวใต้คนแรกเอ้ยคนเดียวของเรา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
วินาทีนั้นคิดอะไรอยู่ที่ไปออดิชั่น
คืออันนี้ต้องขอยอมรับว่า
เออ
<laughs> ที่ไปตอนวันนั้นคือไม่ได้ตั้งใจไป
เออเออ
คือในหัวไม่เคยคิดจะประกวดรายการแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คนสวย ไม่ใช่คนร้องเก่งอะไรมากมาย ก็เลยแบบคิดว่าถ้าไปก็คงไม่ติดก็คงไม่มีใครชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นไปเพราะว่าเพื่อนชวนไปค่ะยูโนอะค่ะ เพื่อนที่ร้องเพลงด้วยกันตลอด
อ่าใช่ อ่าฮะ
ก็คือเขาก็ชวนมา แล้วทีนี้ก็ติดขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็เลยโอเคงั้นจริงจังก็ได้ค่ะ จริงจังละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะโจ๊กเกอร์ล่ะคะ
ของผมเป็นปีที่2ครับปีแรกจะเป็นปี10ครับที่เชียงใหม่ครับ
ค่ะ ปี10 อ่า
แล้วก็ไม่ได้ครับแล้วก็มาปีนี้ก็ลองมาดู
อืม ก็ลองดูก็ได้
ครับ ใช่ครับก็ได้ครับก็ถือว่าโอเคครับ happy ครับ
อืม ค่ะอ่ะหนึ่งหนุ่ม
ครับผมโบ๊ทเหรอครับ
บอสเป็นไง
ก็เป็นปีแรกครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ คือไม่เคยดูรายการ AF หรอกครับแต่ว่ามีคนบอกมาบอกว่ามาสมัครสิ
อืม อืม
ผมว่าเหรอเหรอเปิดแล้วเหรอคือปกติผมไม่ได้ติดพวกจานอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้เรื่องข่าวสารทั้งสิ้นครับพอรู้ก็เลยมาก็ได้ลองมาปีแรกแล้วก็ติดแล้วก็ดีใจมากครับ
อืม ค่ะ อ่า อืมจนเข้ามาอยู่บ้านแต่ละคนนี่มีแต่ละคนก็จะมีว่านิสัยส่วนตัวการใช้ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วมาปรับจูนกันยังไงเอ่ยให้เข้ากันจนได้ แต่ละคน
อืม
เหมือน
มันเหมือนเราชอบสิ่งเดียวกันนะ
จริงๆเราทุกคนเนี่ย
ใช่
เออ
เข้ากันง่ายมากครับคือแบบไม่มีปัญหาไม่มีการทะเลาะอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
อืม อืม
อืม
คือ
อืมอืม
เป็นปีที่แปลกมาก
ก่อนเข้าบ้าน ใช่ก่อนเข้าบ้านคือเราจะมีเดินสายแบบ
เดือนหนึ่ง
โปรโมทรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรา
อืม สนิทกันมากขึ้นอืม
สนิทกันก่อนเข้าบ้านด้วยพอเข้าบ้านไปมันก็เลยแบบ
ปรับตัวง่าย
ปรับกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีได้ติดตามแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะในช่องทรูเหมือนกันและแต่ละคนก็จะบอกว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่ละสัปดาห์ด้วย
อืม
ครับ
มีแบบว่ามีท้ออะไรบ้างไหมเอ่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการจับตาดูอยู่ตลอดเวลาเรามีเกรงมีอะไรไหม
จริงๆ
แรกๆเกรงครับ
มันถามว่าท้อไหมมันเป็นเรื่องของแบบหลายๆคนเป็นว่าอันนี้คือตัวเบนจะเป็นนะไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเบนคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มันหงุดหงิดตัวเองที่มันแบบไม่พัฒนาสักที
อืม อืม
แบบหรือแบบไม่ทำไม่ได้แบบคือเห็นบางทีเบนก็เห็นเพื่อนพัฒนาแล้วตัวเองก็ยังแบบเท่าเดิมเท่าเดิมอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบว่าท้อในเรื่องตรงนี้บ้างนิดหน่อยครับ
อืม แต่ละคนมีกดดันไหมแต่ละ week แต่ละ week เพลงโจทย์
กดดันกดดัน
กดดันนะ
กดดัน
เพลง
มี
ครับ
มีกันทุก
เออ
กดดัน
คนแหละ
กดดันทุกคนแหละครับตื่นเต้นมาก
แต่ละคนจะแตกต่างกันว่าวีคไหน
แล้วมีแบบว่าโดนเข้าห้องเย็นที่น้องเบนซ์โดนด้วยใช่ไหม
ห้องเย็น
เออไม่ใช่ห้องเย็นสิ
ห้อง
อ๋อ
ที่โดน
เย็น
เป็นการลงโทษค่ะคือ
ทำโทษเออทำโทษ
อ๋อ
ไม่ติดไมค์ค่ะไม่ได้ติดไมค์แล้วคุยกันในห้องน้ำพี่เมย์ก็
ไม่ติดไมค์ เออ
นี่จริงๆไม่จริงๆโดนแต่ว่าโชคดีที่ออกก่อนเลยไม่โดน
โดน วีคนั้นออก
อ๋อ
ทำโทษ
อ๋อโชค
พี่
แต่โชค
ใช้
บอกว่าโชคดี
ดีหรือโชคร้ายดี
คำว่าโชคดี
พี่บอกว่าโชค
นะ
โชคด
ดี
ี
โชคดีหรือโชคร้าย
โชคร้ายยังโชคร้ายเพราะ
อ่า
เออ
ว่าเสียยังบอกอยู่เลยว่าเสียดายที่ออกมาก่อนแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้โดนทำโทษ
อืม
โดนทำโทษขอ
อ่า
โดนทำโทษในบ้านดีกว่าแล้วไม่ต้องออก
เอ
เอ
มาดีกว่า
อ
อ
จริง
คือถ้าแลกได้คืออยากโดนทำโทษมากกว่าโดนออกมาเป็น
อยากโดนทำโทษมากกว่าใช่ใช่
ใช่
ไงบ้างตอนนั้นรู้สึกว่าน้องเว้นโดนทำโทษ
อ่าคือตอนนั้นจริงๆมันก็การทำโทษครั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นชัยเมาดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามอย่างนี้
ทำไม
ถามนำอย่างนี้ต้องมีอะไรแน่นอน
ทำไม
เบนโดนทำโทษอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ก็ไม่ติดไมค์ไงแล้วโดนแบบ
ไม่ได้
เออ
งดคลาสวันหนึ่ง
เรียน
นะครับวันจันทร์
เหมือนที่พี่เคยโดนนั่นแหละ
เอางี้ดีกว่าเบนโดนอ่ะกี่คนอยู่เป็นเพื่อนเบน
ใช่คือวันนั้นเบนซ์มีเพื่อนสามคนสี่คนอ่ะ
สามคนใช่
อืม
สี่
ก็เลยอยู่กันพี่เมย์ออกก็อยู่กันสามคน
พี่เมย์ออกก่อนสามคน
ใช่
ก็ยังไม่ค่อยเหงาพี่โบ๊ทนี่คือโดนลงโทษคนเดียวเลย
โอ
คนเดียวครับถามนี่เลยครับอยู่คนเดียวครับ
้ย
เออบอสเป็นไงบ้างพอโดนลงโทษคนเดียว
ก็ ผมเห็นน้องโดนงดคลาสผมเอามั่งครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยาก โดนเป็นเพื่อนน้อง
ไม่ใช่ก็รู้สึกว่าวันนั้นเราทำผิดอะไรจำไม่ได้แล้วอะ
อะไรนะ
อืม
เรื่องอะไรก็ไม่ทราบ
พี่โบ๊ทเหรอเรื่อง
อ๋อพูดถึงบุคคลที่สาม
อ๋อพูดถึงคนบุคคลที่สาม
บุคคลที่สาม
อ่า
เราก็เลยเราเมาส์คนอื่นแล้วก็เลยโดน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ผิดจริงๆแล้วก็เราก็นั่งเหงาอยู่คนเดียวอะครับคนอื่นเขาเรียนกันผมก็นั่งคนเดียวเดินไปเดินมาแล้วนึงก็บอกเพื่อนเฮ้ยไม่ต้องล้างจานนะไม่ต้องล้างจานอะไรกันเลยคือทำ
<laughs>
อ่าฮะ
อะไรก็ได้ให้ผมมีอะไรทำหน่อยคือแบบทิ้งจานกันไว้มันทิ้งจริงครับมันทิ้งกันแบบ
เออ
เต็มกอง
คือไม่ทิ้งใบสองใบนะคือมาเป็นกอง
ตอนนั้นบอก อ้าวพี่โบ๊ทล้างเหรอกินอีก
เราเป็นกอง
อ่า
ไอเนี่ยไอเบนชายอ่ะทิ้งมันไว้จริงๆครับ
อืม
แล้วก็มีพอตอนเย็นเอาอีกโบ๊ทล้างอยู่ไหมยังล้างอยู่ไหมเดี๋ยวทิ้งไว้ให้อีกผมก็ล้างทั้งวันแหละก็รู้สึกว่าหาอะไรทำดีกว่าแล้วก็ซ้อมเนื้อเพลงอะไรเงี้ยก็ดีครับ
อ่า อ่า อืม
อืม
อ่ะเมาส์กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ให้แต่ละคนเมาส์เพื่อนๆกันหน่อยดีกว่า
มองเพื่อนๆเหรอ
อืม
เออ
เอาจริงเรื่องทำโทษเนี่ย
มีอะไรแบบแปลกๆวีรกรรมแปลกๆบ้างไหม
เอาวีรกรรม
โอ้ยวีรกรรมแปลกๆต้องให้มาเร็ว
อะไร ห้ามมาเร็วดีกว่า
รู้สึกว่ามาริวจะ
แหม
จะเล่าเอง
นิ่งที่สุดนะวันนี้
จะเล่าเองหรือว่า
ขอเล่าแล้วกันครับ
อ่ะเบนยังไง
เออ
เอาเรื่องโซฟาแหละ
ขอโทษนะถ้าสมมติว่ามีใบแจ้งหนี้มาทวงที่บ้านนะ
คืออะไร
<laughs> คือมา คือมาเร็วด้วยความที่ไม่ตั้งใจไงแต่ว่าเป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่ตั้งใจซ้อมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ตั้งใจที่จะท
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
ำคือเป็นซ้อมคือมาริตั้งใจซ้อมอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ตั้งใจเกินไปมันก็เลยทำให้มีการผิดพลาดขึ้นคือวันนั้นนะมาริวอะซ้อมเพลงล็อกมันเป็นโจทย์เพลงแบบว่าของมาริวจะได้
อืม
ใช่
คานมาสมควรตาย
รับเพลงล็อกล็อกหน่อยเออแล้วล็อกมากโยกวิ่ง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 ไปวิ่งมาวนรอบบ้านไปกระโดดอยู่บนโซฟาปุ๊บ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 ฮะไอผมไม่ได้ยินไงผมก็ฟังเพลงกันอยู่กับพี่แม็ก
ฝึกบิ้วคน ใช่ผมก็ฟังเพลง
หันมาได้ยินคือเสียงโอ๊ยแบบ
โอ้ย
เสียงโอย
ลั่นลั่นบ้านเลยครับ
คือ
คือ
โซฟาหัก
หันไป
ขา
เดี๋ยวเอาภาพแบบ slow motion ตึ๊ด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 
หันไปแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพี่แม็กเป็นไงฮะปึ๊บปึ๊บ
ขาตึ๊ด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 
โอ้ย
แล้วขาทะลุเข้าไปเลย
มาเร็วขาห้อยอยู่ในโซฟา
โซฟาคือทะลุนี่คือโซฟาฉีกเลยอะครับ
เดี๋ยวนะ นี่เป็น AF รุ่นแรกหรือเปล่า
แล้วแบบว่าทุกคนสนใจขาผมมากเลยครับ โซฟาเป็นไงบ้างอะ
คือโซฟาแพงมาก
ใช่
คนรักษาได้แต่โซฟานี่คือต้องรับผิดชอบร่วมกันหรือเปล่า
ต้องไปย้อนดูจะมีแบบว่า
ย้อนดูคลิปได้เลย
ย้อนดูคลิปได้นอกจากโซฟาก็ยังมี <laughs> โอเคโอเค
กีตาร์กีตาร์
เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเชื่อว่าแม็กชายนี่น่าจะรั่วที่สุดในบ้านหรือเปล่า
เบนชาย
เบนชายเบนชาย
แม็กชาย
ไม่ใช่แล้ว
มีคนเรียกแบบนี้
เบนชายน่าจะรั่วที่สุดหรือเปล่า
เบนไม่รั่วครับเบนเป็นคนเรียบร้อยที่สุดในบ้านเลย
จริงเหรอ
โจโก้จริงหรือเปล่าคะ
จริง
เป็นแบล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 
หัวเราะอย่างนี้น่าจะไม่นะ
พี่โจเรียบร้อยกว่าเบนนะ
เออ
ใช่ฮะ
จริงพี่โจเป็นคนเรียบร้อยมาก
อ้าวสาวๆมีอะไรจะ
พี่โจเขาจะมีเขาจะมี
เมา
เออพี่โจก็มี
อ่ะพี่โจ๊กมีเหรอ
วีรกรรมวีรกรรม
เดี๋ยวพี่โจ๊กไปแก้ข่าวนะคะ
เอาแบบว่า
อ่ะยังไง
ถ้าพี่โจ๊กเดินมาเราจะรู้แล้วเป็นพี่โจ๊ก
โอ้โห
ฮัลโหลเหรอ
แบบ
เหรอเหรอ
ไม่เชื่อ
เดียว
ไม่เชื่อต้องให้โจ๊กทำ
ไหนๆ
คือเหมือนเขาจะพูดคนเดียวอะ
เขาพูดคนเดียวครับ
นั่งนั่งกินข้าวฮัลโหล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 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาคุยโทรศัพท์กับใครอะค่ะแล้วแบบอะไรอะ
ทั้งวัน
โจ๊กเป็นอะไรหรือเปล่า
มันเป็นการ test เสียงครับว่าเออเสียงเรายังอยู่ไหมเพราะซ้อมมาเยอะฮะ
อ๋อ
ใช่
โอเคนะ
โอเคผมโอเค
คุยคนเดียวได้นะ
อยู่คนเดียวได้ครับ
สาวๆล่ะคะสองคนนี้
สาวๆในบ้านอ๋ออันจะมีอย่างหนึ่งคือสาวๆในบ้านนี้จะเป็นพวกขี้ขโมยค่ะ
ขโมยอะไรขโมยอะไร
กล้วย
คือ
เดี๋ยวนะขโมยอะไรกัน
ผลไม้มันจะมีน้อยมากค่ะ แล้วเวลากล้วยมานะ
พลอยใส่ตัว
ปุ๊บเราจะรอให้แบบแต่ละคนเราจะรอเลยว่า
ตัวขโมยเลย
ปุ๊บไม่มีใครกินแล้วใช่ไหม
จะเป็นคนเริ่มนะพี่ปะ
เออ
เมย์หรือเปล่าเมย์คนเริ่ม
เมย์กับพลอยใส
เพราะว่าไม่เพราะว่าคืออยู่ในบ้านหนูจะค่อนข้างกินคลีนมาก
อะ
ใช่รักษาหุ่นมาก
ๆคือใช่จะกินแต่ผลไม้หรือผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาผลไม้มาคือจะดีใจมากแล้วหนูแบบ request อยากได้กล้วยมาจริง
มาจริง
พอมาก็แบบขอเก็บในตู้เลยตู้เสื้อผ้าจ้า
แอบไว้ก่อน
แต่คนที่ไม่น่าเชื่อ
กินกล้วยกินทุกวันทุกวันตอนเช้า
ใช่ค่ะเอามาทำเป็นโรตีด้วยแบบดัดแปลงเมนูใส่ไข่ใส่อะไร
เคยมีแบบว่าผมแบบขอพี่เมย์ขอไปใส่เงี้ยอยากกินกล้วยอ่ะ
อือฮะ
เออได้แล้วอยู่ไหนอ่ะหนูเอาไปเก็บเอง
อยู่ในตู้เสื้อผ้า
ผมก็ยังไม่เท่าไหร่โอเคงั้นบีบให้พี่หน่อยนะได้ น้องเดินมาหยิบให้ผมหนึ่งลูกอ่ะแล้วขโมยไปเป็นหวี
ลอยใช่ไหมพลอยใส่ใช่ไหม
คือทีเด็ดอ่ะมันอยู่ตรงพลอยใสไงพลอยใสเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดีที่เราไม่คิดว่าพลอยใสจะกินเยอะมาก แต่ทุกครั้งที่ของมาพลอยใสจะเอาเก็บไว้ที่ตู้
แอบ
น้องไม่อยู่เผาเลยเผาเลยเผาเลยไม่ใช่
คือนี่คือรู้ใช่ไหมว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ใช่แต่มันคือห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเข้าไปเอาได้
แต่ผู้หญิงสามารถขโมยกันเองได้
ใช่
นะคะก็ถือว่าเป็น
อยากเมาไหม
ให้นางหยุดก่อน
โอเค
โอเคนะ
โอเคแล้วครับ
โอเคนะ
ครับ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานนะคะของน้องๆ แต่ละคนเนี่ยได้มีแต่ได้อะไรกันบ้างจากบ้าน AF12
ได้อะไรบ้าง
กินฟรี
หลายอย่างเลยอ่ะ
กินฟรี
ได้ประสบการณ์นะ
อิ่มกินอิ่มนอน
ใช่
กินฟรี
ค่ะก็ได้ประสบการณ์ที่ดีทุกด้านเลยค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับคนที่อย่างเช่นชอบเป็นนักร้อง แต่ว่าคือการอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้เรียนแค่การร้องเพลงอย่างเดียว คือมีทั้งด้าน acting ทั้งด้านเต้น
ใช่
คือจากคนที่เต้นไม่เป็นเลย
ค่ะ
นี่คนนี้ดีกว่า
จากใครเต้นไม่เป็น
week เพลง dance ที่เขาเป็นเจ้าพ่อขา dance ไปเรียบร้อย
ผมเป็นคนเดียวที่เข้า AF ไปเอ้ยไม่ใช่คนเดียวเป็นคนคนหนึ่งที่เข้า AF ไปโดยที่ไม่มี skill เต้นเลยสักแอะแล้วก็คือแบบเข้าไปอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากมาประกวด AF เพราะว่าเต้นไม่เป็นคิดว่าเราต้องไม่ได้แน่เลย
กลัวการเต้นใช่ไหม
แต่ปีนี้เขาเปิดโอกาสให้แบบทำในสิ่งที่เราถนัดอย่างเงี้ยก็เลยโอกาสได้เข้ามาปุ๊บผมก็เข้าบ้าน AF ไปผมก็อยากเรียนเต้นมาก แต่ว่าวันนั้นพอ week dance ผมรอ week dance พอ week dance ปุ๊บผมก็ได้ best show คือครูทุกคน commentator 3คน แล้วก็ครูที่เป็นครูเจด้าเป็นคนเลือกว่าชอบโชว์ผมที่สุดอะไรเงี้ย ก็ถือว่าผมชนะคนสาย dance นะครับ
เกทับกันเลยอ่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็โอเคครับ เพราะว่าเหมือนน้องเขาได้ไป เพราะว่าคือน้องเขาเต้นไม่ได้เลยอะแล้ววันนั้นคือเราก็ชื่นชมด้วยเราเห็นเองเรายังชอบเลยว่าแบบโหยน้องเขาเต้นได้เต้น robot ได้ครับ robot ไม่ได้ง่ายๆนะครับครั้งนี้เขาเต้นได้ก็ต้องยกให้เขาจริงๆครับ
นี่ถ้ามีเวลาอยากจะให้เต้นโชว์เหมือนกันนะ
โอ้ยผมคืนไปหมดแล้วครับ
แหมรีบเลยเต้นได้วันนั้นเห็นเต้นอยู่
นอกจากเรื่องราวการเต้นมีอะไรได้อะไรอีกบ้างจาก AF12
ได้เรื่องทัศนคติครับ เพราะว่าเราอยู่ในนั้นบางทีแบบช่วงแรกๆเราความคิดเราแบบคือบางอย่างที่เราแบบเราคิดแบบเอ้ยมันไม่ถูกต้อง
คิดปุ๊บ
ใช่
แบบบางครั้งพูดไม่ได้คิดด้วยแล้วแบบพูดอะไรก็พูดเลยบ่นอะไรก็บ่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นตัวตนแบบสุดๆเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนั้นผมจะโดนเกลียดเยอะมาก แล้วก็ค่อยๆอยู่ไปค่อยๆอยู่ๆไปก็ค่อยๆลดลงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นผู้เป็นคนครับ
เป็นผู้เป็นคนเลย
ใช่
ขอบคุณครูเงาะมากครับ
ต้องบอกว่า
ขอบคุณครูเงาะ
ที่มาเป็นครูใหญ่ปีนี้ครับครูเงาะก็จะสอนเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตการแบบความคิดให้เราได้คิดเป็นให้เราได้แบบว่าสมมติแบบจากเปลี่ยนจากคนเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
แล้ว
ตามกฎหมาย
ครูเงาะดูออกทุกคนเนาะดูเด็กออกทุกคนเลยแบบ แต่ละคนครูเงาะจะสอนไม่เหมือนกันใช่
อย่างกับ หมอดู
อย่างกับหมอดู
เหมือนแต่ละคนมีปมอะไรเนี่ยครูเงาะก็จะแบบมาแก้ปมให้ค่ะเหมือนเราคิดลบในเรื่องนี้อยู่อะครูก็จะแบบเธอลองคิดแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
เราได้เห็น
คิดบวกไป
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนแบบโลกสว่างขึ้นเลยอะค่ะ
จำวินาทีตั้งแต่เข้าบ้านครั้งแรกได้ไหม จนถึงวินาทีที่ออกจากบ้าน
โอ้โหจำได้
เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ละคน
ก็ตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านนะครับผมเป็นคนที่แบบคิดลบมากกับทุกสิ่งกับทุกคนอะไรเงี้ย ออกมามันรู้สึกแบบ เราแบบอย่าเอาคือผมจำคำสอนครูง้อครับคือคำหนึ่งว่า อย่าเอาความคิดคนอื่นมาใส่หัวเรา แล้วก็อย่าได้เอาความคิดเราไปยัดใส่หัวคนอื่น
อย่าตัดสินคนอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมันออกมาแล้วมันทำให้แบบ มันมองโลกไปอีกด้านหนึ่งเลย
ค่ะ
พี่ครับ
แต่ละคนมีอะไรเสริมนอกจากนี้ไหมเอ่ย
ก็วินาทีแรกที่เข้าบ้านพวกเราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่แล้ว
มีกลัวไหมกดดันไหมเฮ้ยฉันจะเข้าบ้านฉันต้องเจออะไรบ้าง
ยังเป็นเด็กน้อย
รู้สึกดีใจมากกว่าครับตอนเข้าก็ดีใจครับเพราะตอนสุดท้ายตอนออกก็ดีใจครับที่เราจะได้กลับบ้านนะฮะ
มันลุ้นนะตอนแรกอ่ะคือแบบเราไม่รู้เลยแล้วเข้าไปก็ปิดประตูปึ้ง
ปึ้ง
ก็เป็นของเราก็ต้อง
ก็เป็นโลก
เราต้องอยู่ในนั้นเลยครับ
อีกโลกหนึ่งเลย
ใช่
ไม่ได้แบบว่าติดตามโซเชียลอะไรไม่มี
ไม่มีครับ
จะมีแชท
เป็นช่วงเวลา
เพราะปีนี้เป็นปีแรกที่เขาให้เล่นโซเชียล
พอเราได้ทราบข่าวจากกระแสโซเชียลทั้งพันทิปทั้งหลายๆอย่าง แต่ละคนนี่โดน
เขาจะ
มี feedback
คือปีนี้ก็คือ social time ก็คือจะให้แชทอย่างเดียวค่ะก็คือให้แฟนคลับเข้ามาคุยกับเรา
คุยกับเรา
จะเป็นโปรแกรมค่ะใช่เราไม่สามารถที่จะเล่น YouTube
อ๋อไม่ได้
Google
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมพอออกจากบ้านเรามาติดตามย้อนหลังไหมว่ากระแสที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
มีบ้าง
ตามครับว่างๆก็ดู
คือตอนอยู่ในบ้านอ่ะเบนก็โดนหนักเหมือนกันเรื่องการใช้ชีวิตในบ้านก็คือเรื่องปาก คือเบนเป็นคนใต้อ่ะพี่
คนใต้พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เป็นคนที่แบบผงผางพูดคิดอะไรก็พูดแบบตรงจริงใจตรงมาก ๆ จนแบบโอ้โหคนแบบโดนกระหน่ำเลยอ่ะพี่สุดท้ายคือหนูก็ต้องแบบปรับ
ตัวเอง
ลองปรับอะไรที่มันไม่สมควรพูดแล้วก็เก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์จริง ๆ นะ นอกจากนี้พอเราประกวดเสร็จแล้วล่ะแต่ละคนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องสายไหนกันบ้าง
อืม
พอเราได้
ของ
ฝึกฝนมาอย่างหนักแล้วล่ะ
ผมก็ ใช่ของผมก็เหมือนของผมชัดเจนอยู่แล้วครับว่าผมอยากเป็นสาย dance ครับ
แดน
ใช่ผมอยากแบบร้องด้วยแล้วก็เต้นด้วย perform บนเวทีอะไรเงี้ย ผมเป็นสายนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่
สำหรับโบทนี่อยากได้ easy เลยครับ แบบพี่ว่านครับ
ว่านไหนคะว่านไหนคะ
ว่านไฉตอนนี้ว่านไฉแล้ว
ไอดอลใหม่
ไอดอลใหม่
มาด้วยกันนะคะมาด้วยกัน
หลังจากที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยครับเดินสายผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เก่งจริงๆเนี่ยคือพี่ว่านไฉ
สมมุตินะ
เอาไปเลยครับ 100 บาท
สมมุติมาสองว่านอย่างนี้ จะพูดยังไง
ผมให้เกียรติพี่ว่านธนกิจก่อนเพราะว่าเขารุ่นใหญ่กว่าไง
เอา100 บาทคืนมา
เดี๋ยวไอ้นี้เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันหลังไมค์เนาะนะคะเป็นไงอย่างเราล่ะ
ก็อย่างผมก็ชอบเป็นแบบพวกป๊อปร็อกอะครับ ก็อาจอยากแบบร้องเพลงด้วยเล่นกีตาร์โซโล่
แบบพี่ตูนไหม
อะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นครับ
อย่างเบนซ์นะคะ
เหมือนก็ชัดเจนเลยคืออยากเป็น R&B ครับอยากเป็นนักร้อง R&B ครับ
อย่างเมย์นะคะ
ค่ะ ของเมย์ก็จะเป็นป๊อปเป็นหลักค่ะ แล้วก็ป๊อปที่มีจังหวะหรือว่าป๊อป dance ไปเลย แต่จริงๆก็ชอบเป็นแนวแบบ girl group ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำเป็น the แก๊งสาวๆ ก็คงจะสนุกดีเหมือนกัน
นะเธออยู่แก๊งเดียวกันนะ
ใช่
ได้อยู่นะอย่างน้องเบนซ์ล่ะคะ
ตอนแรกคือเบนซ์ถนัดทุกสไตล์เลยค่ะลูกทุ่งสากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายคือเราเพิ่งมารู้ตัวเองตอนอยู่ในบ้านว่า จริงๆ คือชอบเพลงลูกทุ่งค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งไปสู่ทางเพลงลูกทุ่งค่ะ
ได้อยู่นะ
มุ่งไปสู่ทาง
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 เหมือนจะลาบวช
โจ๊กเกอร์ล่ะ
ของผมจะเป็นแนวร็อกหรือไม่ก็ ฟังก์ครับแนวดนตรีสีส้มที่แบบสีสันจัดจ้านหน่อยครับ
ก็คือเป็นสไตล์ของแต่ละคนไปนะคะ นอกจากนี้ก็คือจะมีโปรเจกต์พิเศษด้วย เป็นโปรเจกต์อะไรเอ่ยกับสี่หนุ่มนี่
The Phonolist ครับ
มีใครกันบ้างเอ่ย
มีเบนซ์ครับ
มีมาริวครับ
แม็กซ์ครับ
โบ๊ทครับ
เป็นโปรเจกต์เพลงพิเศษหรือเปล่าหรือไงเป็นโปรเจกต์นี้เป็นยังไงเอ่ย
เพราะว่าเราเป็นสี่คนสุดท้ายครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเอ้ยสี่คนนี้อยู่ในบ้านแบบเฮ้ยสนุกทะเล้นแบบซนกัน
เป็นผู้ชาย
ใช่
เป็นผู้ชาย
หน้าตาดี
ถูกต้องแล้วก็คนละสไตล์ครับใช่ก็แล้วก็คอนเซปต์เพลงก็คือรักต้องการอยู่กับเธอซึ่งมันจะเป็นเพลงแบบประมาณว่าจีบจีบสาวอะไรอย่างนี้ก็เลยจะต้องจีบแบบคนละสไตล์กันทั้งสี่คนครับ
แข่งกัน
แต่ละคนจีบกันยังไง เวลาจีบสาวจีบยังไง เดี๋ยวค่อยตอบโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เวลาจีบสาวโจ๊กเกอร์จีบยังไง
จีบไงพี่
สายแบบสีส้มสีส้มของเธอ
ของผมจะเน้นถูกชะตามากกว่า
โจ๊กเกอร์ตาหวานโจ๊กเกอร์ตาหวาน
ว่าสาวสวยคนนี้
ฮะ
โอ้เล่นไม่ออก
จีบยังไง
คนนี้เหรอ
ยากเลย
พี่ตาทำหน้าเซ็กซี่หน่อย
คือส่วนมากผมจะไม่ค่อยจีบใครอะครับ ส่วนมากจะเขาเข้ามาจีบก่อน
เขาเข้ามาจีบ
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
นะคะอ่ะอย่างสี่หนุ่มด้านหน้าล่ะแต่ละคนจีบสาวกันยังไง
เอาให้พี่แม็กดีกว่า
ให้พี่แม็กเป็นตัวแทน
แหม
ตัวแทนบอกไปเลยพี่
ทุกคนต้องบอกแหละ
แต่ละคนแต่ละสไตล์อยู่แล้วใช่ไหม
ก่อน
ผมจีบไม่เก่งครับ ผมจะมองอย่างเดียว
แล้วมองอย่างเดียวแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนเขา
ก็มองเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ย
คนลุก
ของแม็กคารมไม่เกี่ยวอาศัยความเปลี่ยวและภาระกำลัง
เดี๋ยว
ต่อยท้อง
เก็บมานานรอจังหวะ
พี่แม็กใช้วิธีต่อยท้อง
เอาไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยถามพี่ว่านด้วยถามพี่ว่านจีบสาวยังไง
อย่างนั้นแหละ
รู้สึกจะเก่ง
คือมองตาพอเขาส่งสายตาให้ต่อยท้องแล้วลากเลย
ไม่ใช่เราก็แบบส่งสัญญาณให้เขาถ้าเขาโอเคแล้วก็
สัญญาณ
ถ้าเขาโอเคแล้วก็โอเคป่ะ
สมมติ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ่ะคนต่อไป
ของผม
ครับใครก่อน
โบ๊ทก่อนเดี๋ยวโบ๊ทเดี๋ยวโบ๊ท
สำหรับโบ๊ทนะครับ การจีบหญิงโบ๊ทคือต้องขออินสตาแกรมครับ
ใช่
ปึ๊บ
ทำไมต้องขออินสตาแกรม
รัวรูปครับ
รัวรูป
รัวรูปครับ
แล้วถ้าไปเจอรูปคู่ล่ะ
รูปคู่ผมข้ามครับ
ข้าม
ข้าม
ไม่สนใจด้วย
มีแฟน
ว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่
ใช่รูปอาหารเราก็ข้ามจะให้รู้ว่าไลค์แต่รูปคนไลค์ไปเรื่อยๆอย่างเช่นวันนี้ไปโรงเรียนมาโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียน
อำนวยวิทย์เนี่ย ผมจะได้อินสตาแกรมเด็กมากเลย
ถามผมบ่อยมาก
ผมพยายามหา
ทำไงดีทำไงดี
จริงๆพี่ก็สะกิด
แถวหน้า
เดี๋ยวแถวหน้าโบสีน้ำตาลสีม่วง
น้องๆยังไม่ถึง18
อ๋อยังเหรอครับไม่คือเราจะดูอ่ะเราก็เลื่อนรูปดูแล้วกดไลค์พอเขาเขามากดไลค์กลับแล้วดีใจแค่นั้นแหละแต่เราไม่ได้คุยหรอกเราก็แค่นั้นนะพอแล้วดูรูปพอ
ค่ะอ่ะ
ครับ
สองหนุ่ม
ก็จะ
นี่เด็ด
ถ้าชอบก็บอกเลยครับว่าชอบอะไรอย่างงี้
ค่ะ ตรงๆ
คุยได้ไหมอะไรอย่างงี้
นี่
มีแฟนแล้วก็
ถ้าเขาบอกคุยไม่ได้
ก็จะคุยอ่ะชอบอ่ะ แล้วก็จะแบบว่า ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคน
ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าจีบไม่ได้ค่ะ แฟนไม่ให้มีอะ
จีบไม่ได้แฟนไม่มี
ไม่เห็น
เขามีแฟนอยู่แล้วไง ถ้าสมมติว่าไปถามเขาว่าจีบได้ไหมบอกจีบไม่ได้ แฟนไม่ให้จีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้จีบแฟนเธอ
โหดจัง
บอกมือ
เบนซ์ล่ะคะ
ผมเบนซ์เหรอเบนซ์จะ
เบนซ์
ตีเนียนมากกว่า
เบนซ์น่าจะอยู่แบบประเภทที่อายหรือเปล่า
ตีเนียน
โอ้
โอ้ยไอายงั้นแหละ
ซื้อของ
เฮ้ย
ยังไงของเบนซ์เบนซ์เป็นยังไง
โอ้ย
ต้องให้เพื่อนเมาดีกว่าไหม
เมาเหรอ
ไม่ครับก็คือจะตีสนิทไปก็แบบว่าชวนไปดูหนังกินข้าวทั่วไป แล้วก็หาจังหวะตีสนิทไปเรื่อยๆ ใช้ความผูกพันเข้าแรกครับความรักจะตามมาเองครับ
เดี๋ยวค่อยๆผูกพันไปเรื่อย
คนข้างหลังจะอ้วก
พระเอกชัด
ผมคอเลย
ผมขอ
ๆสาวๆล่ะ
สาวๆทำไม
ไม่มีไปจีบผู้ชายหรอกนะ มีบอกว่ามีเข้ามาหาแปลกๆบ้างไหม
โอ้ยเยอะ
เข้ามาหา
จากบรรดาที่เราฟังมามีแปลกกว่านี้ไหม
แปลกกว่านี้ไหม
อย่างเมย์มีไหมแบบว่ามีเข้ามาจีบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงตอน
ก็จะมีคนที่ค่อนข้างเหมือนตื้อมากๆ ตื้อจนเราแบบไม่สนใจเลยแบบไม่รับโทรศัพท์อะไรก็ยังตื้อแบบหลายเดือนอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างเขาก็พยายามสูงดีเนอะอะไร
เดี๋ยวแล้ว
น้องเบนซ์ล่ะคะ
เอ๊ะ
คือตอนแรกเขาคือตอน
บางคนก็คุยกับต้นไม้
ม.5 ม.6 เป็นนักร้องโรงเรียนไงแล้วแบบเขาก็รู้จักหนูเขาก็มาชมในรูปแหละสวยจังน้องเบนสวยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักแชทมาสวยจังอะไรจีบได้ไหมแล้วเบนบอกไม่ให้จีบค่ะเบนไม่ชอบพี่อะไรเงี้ยถ้าเบนไม่ชอบคือเบนก็จะบอกตรงไงแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่จะจีบต่อไปนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คอยตื้อคอยคอมเมนต์ในรูปว่าสวยจังสวยจังจีบหน่อยอะไรเงี้ยมันบางทีมันน่ากลัวค่ะแล้วแบบเราต้องไปเจอเขาที่โรงเรียนด้วยอ่ะ
อันนี้ก็น่ากลัวไปก็ต้องระวังเนาะในมุมมองของผู้หญิงอ่ะย้อน
นะ
ย้อนกลับมากับโปรเจกต์นี้ชื่อโปรเจกต์ว่า
The Phonolist ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างพอมาร่วมงานเพลงนี้สื่อถึงการจีบแต่ละรูปแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ละคนเนี่ยมีการถ่ายทอดยังไงกันบ้างเอ่ย
แต่ละคนเหรอจริงๆก็จะคือเหมือนกับว่าเขาจะเอาความเป็น
เน้นความสดใสสนุกสนานมากกว่า
สี่คนนี้ครับมารวมกันอยู่ในเพลงนี้เพลงเดียวอยู่แล้วนะครับ MV ก็จะง่ายๆเลยคือพวกเราก็จะเป็นยังไงฮะ
ประมาณว่าอยู่ในอู่ซ่อมรถครับ
อยู่ในอู่ซ่อมรถ4คน
ปกติก็ซ่อมรถกันเป็นหรือเปล่า
ใช่ปกติเป็นช่างซ่อมรถ
ปกติเป็นช่างแอร์
ก็บรรยากาศการถ่าย MV เป็นไงบ้าง
โอ้ยคึกคักครับ
คึกคักมากบอกเลย
มี confirm คึกคักจริงๆ
ตอนแรกนางเอก MV ยังไม่มาเราก็นั่งแบบโอ้โหง่วงนอนมาก
จังเลย
ง่วงนอนมาแต่เช้า
ตื่น
เช้านางเอกมาเท่านั้นแหละ
มาเท่านั้นอ่ะเฮ้ยโอ้โห อยากถ่าย
ไม่ใช่
ไปถ่ายทำกันที่ไหนยังไง
ถ่ายทำกันที่ตลาด
ตลาดนัดรถไฟ
ครับ
ตลาดนั้นตลาด
เป็นไงบ้างแต่ละซีนแต่ละฉากของแต่ละคน
โอ้โหแต่ละซีนของแต่ละคนนี่มันเด็ดมากครับ
มันเด็ดมากอยากให้ติดตาม
เช่นของมาที่ประมาณไหน
เดี๋ยว อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งบอกให้ติดตาม
ของผมเนี่ย
ใช่ตอนนี้บอกอะไรไม่ได้
ต้องดูครับผมวันที่ 20 นี้ครับปล่อย MV แล้วครับรักต้องการอยู่กับเธอครับ
ใช่20 นี้เจอกัน
ค่ะ เมื่อกี้ไปวิทยาลัยเทคโนโลยีหาดใหญ่มนุษย์มา feedback เป็นไงบ้างน้อง
อยากลาออกมหาลัยครับผม
อยากลาออกมหาลัยเข้ามัธยมอีกรอบครับ
ๆมาเรียนอีก
มาเรียนอีกรอบ
เรียนหรือมาทำอะไร
มาทำอะไรคะหรือว่ามาส่อง IG น้องๆหรือยังไง
ไม่มาหาความรู้เพิ่ม
มาหาความรู้ผมรู้สึกว่าพื้นฐานยังไม่แน่นครับ
ใช่
แต่น้องๆน่ารักมากเพราะว่าเราขึ้นไปถึงแบบเสียงดังแบบเสียงกรี๊ดดังต้อนรับเราแบบดีมากครับ
ใช่
คุยกันดังมาก
พี่โจ๊ก
ไม่สนใจเราเลยไม่ใช่
นี่ผมจะบอก
ขายดีสุดคือโจ๊กเกอร์ครับนี่
โจ๊กขาย
โจ๊กเลยโจ๊กตาหวาน
น่าจะชอบของแปลก
ตาหวานตาหวาน
ชอบอาจจะชอบน้องๆอาจจะชอบผู้ชายมีสไตล์
นี่
เกาหลีนิด
สไตล์
สำหรับ MV เพลงนี้ก็จะได้ชมกันวันที่ 20
20ครับ
ใช่ไหมคะส่วนเพลงก็ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้วครับ
feedback เป็นไงบ้างทั่วประเทศที่เราไปทัวร์มา
โอ้โหมีคนรู้จัก
มีคนร้องเพลงเป็นก็มีครับ
ครับผม
คนร้องไม่เป็น
คือตอนนี้เหมือนกับว่า
ไม่มีมีแต่คนร้องเป็น
อยู่ในช่วงโปรโมทพวกเราก็พยายามเต็มที่สำหรับการเดินสายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงรักต้องการอยู่กับเธอนะครับ พวกเราจะทำงานอย่างเต็มที่ในทุกๆภาคทุกๆ
ขอกันเข้ามาเยอะๆ
ฝากที่ U Radio ครับ
ครับ
ได้ฝากได้
เปิดบ่อยๆนะ
ทุกชั่วโมงครับ
ใครไม่ขอก็เปิดไปเลย
ครับ
แฟนคลับโทรมาบ่อยมากนะสำหรับ AF ก็ก่อนหน้านี้ก็มีโทรมาถามว่าเอ๊ะจะมาที่นี่มาทางไหนยังไงคืออย่างข้างนอกรู้สึกว่าจะตามมาจากกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็โทรมาสอบถามเส้นทาง
ที่โทรข้างนอกหมดเลยครับ
นะอ่ะพูดถึงเพลงนี้เดี๋ยวให้ขายของกันหน่อยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวจะมาเจอกับอีก2ศิลปินด้วยจากรุ่นพี่ AF อ่ะขายของกันหน่อยดีกว่า
ฝาก
ก็ฝาก
เพลงรักต้องการอยู่กับเธอด้วยนะครับผมจากพวกเรา The Phonolist 4 หนุ่มนะครับผมใครที่อยากจะจีบสาวนะครับ สามารถใช้เพลงนี้จีบได้เนาะ
อยากฟังเพลงเพราะๆนะครับ สนุกสนุกแบบว่าสดใสนะครับ น่ารักน่ารักฟังเลยครับ YouTube ครับ Channel True Fantasia ครับลองเข้าไปรักต้องการอยู่กับเธอนะ
ผมแล้วก็ยังมีอะไรครับ
ตอนนี้นะคะ
โหลดยังไงไม่
ดาวน์โหลดขายของ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ดาวน์โหลด
ดู
ขอดูโพยก่อน
มาติดตามได้ทางช่องทาง True Fantasia ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram เพราะว่ามันก็จะติดตามพวกพี่ๆได้ทุกคนอยู่แล้ว
นอกจากซิงเกิลพวกเรา4คนแล้วก็มีของรุ่นพี่ด้วยหลายๆคนที่ออกมาแล้ว
เช่นของว่านไฉนะ
พี่ว่านไฉครับครองโลกครับผมเพลงนี้
ดีมากครับ
น้องเอาไปอีก200
สำเร็จ
พี่ไอซ์ล่ะ
เดี๋ยวเมื่อเช้าถามเลี้ยง
ของพี่ไอซ์ครับรำคาญความโสดครับ
ใช่
เดี๋ยวมา
เพลงดีอ่ะ
หมายเลขดาวน์โหลดนะครับผมดอกจัน 492244129 ย้ำอีกครั้งนะครับ ดอกจัน 492244129
ก็โทรมาในตอนนี้นะครับ
แล้วกด
อย่าลืมกดโทรออก
ด้วยจ้า
กดโทรออกด้วยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงรักต้องการอยู่กับเธอ
แล้วถ้าจะติดตามแต่ละคนได้ช่องทางไหนบ้างส่วนตัว
ชื่อเลยครับ _AF12 ครับ
ครับผม
เช่น
ชื่อแต่ละ
อย่างเช่นโบ๊ทครับ BOAT_AF12 ครับ
มาริวนะครับ MAREW
เอาแล้ว
เอาให้ครบเลย
จะกินไม้แล้วอะ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งผลงานของพวกเรา
ง่ายๆทาง True Fantasia ดีกว่า
โอเค
เป็นเว็บไซต์หลักของพวกเรา
ตอนนี้พวกเรายังมีอีกหนึ่งผลงานด้วยครับ
อีกหนึ่งผลงาน
ซีรีส์
นี่ไง
จะเป็นซีรีส์ของพวกเรานะคะทั้ง 12 คนก็คือ
ครับ
AF12 The Series ค่ะ ตอนนี้กำลังดำเนินงานกันอยู่ต้นปีหน้าได้ดูกันแน่นอนค่ะ
ครับผม
บอกได้ไหมว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครยังไงกันบ้าง
โอ้โห
ไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
อุบแล้ว
รู้แต่ว่าสนุกแน่ๆอะ
จะได้มาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับโปรโมทละคร
ครับ
สาธุครับ
ครับผม
นะคะ
ยินดีเลยครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ AF12 ด้วยนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงเป็นศิลปินที่ครองใจของทุกๆคนทั่วประเทศด้วยนะคะ
สาธุ
เหมือนให้พรเด็กยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่นึงนะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้านะคะ ยังมีอีก 2 ศิลปินจากรุ่นพี่ AF กันด้วยนะคะ ทั้งไอซ์ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ว่านไฉสุดหล่อของน้องๆด้วยนะนะคะ เดี๋ยวเบรกกันหนึ่งเพลงนี้ค่ะเดี๋ยวให้เข้าเพลงกันหน่อยดีกว่า
ได้เลย
ครับ
รักต้อง
การอยู่กับเธอ
AF12 เลยค่ะ
โปรเลสครับ
ใครบอกนางฟ้าอยู่บนสวรรค์คงไม่ใช่เรื่องจริง ใครบอกเจ้าหญิงมีแต่ในหนังคงไม่เคยพบเธอ นี่ไง นี่ไง เธอดูเป็น